สวัสดีครับ กรณีที่คันเกียร์เรารูดนะครับ เวลาที่เราใช้คันเกียร์แล้วรูดนะครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแก้ไขนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อ คันเกียร์อันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขก่อนนะครับ แก้ไขแบบนี้สามารถใช้ต่อได้อีกหลายปีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาก่อน นี่เลยนะครับ ที่ผมทำการแก้ไขก็คือ อันดับแรกให้เราทำการผ่าตรงนี้นะครับ ผ่าร่องตรงนี้ให้มันกว้างลงอีกนิดนึงนะครับ ให้มันกว้างลงเวลาที่น็อตบีบมันจะได้บีบเข้าไปได้อีกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราทำการผ่าตรงนี้นะครับ ผ่าตรงนี้ผ่าครึ่งเลยนะครับ ผ่าเข้าไปครึ่งนึงนะครับ เหลือไว้อีกครึ่งนึงก็พอนะครับ ที่เราต้องผ่าเพราะก็เพราะว่าตรงนี้มันจะมีรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อม รอยเชื่อมเนี่ยรอบเลยนะครับ รอยเชื่อมแบบนี้มันจะทำให้น็อตเวลาที่เราขันน็อตบีบเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบีบตรงนี้ได้นะครับ มันจะ มันจะติดรอยเชื่อมอยู่นะครับ ให้เราทำการผ่าตรงนี้ออกนะครับ พอผ่าแล้วเราสาสามารถขันน็อตเข้าไปนะครับ มันก็จะบีบนะครับ บีบให้มันเล็กลงนะครับ มันก็จะทำให้แน่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเกลียวมัน เฟืองมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เฟืองมันรูดหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ผ่านการใช้งานมานะครับ เฟืองรูดนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็เหลือฟันเฟืองนิดเดียวนะครับ ฟันเฟืองมันไม่คมแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อของใหม่มานะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อของใหม่มาใส่ มันก็จะหลวมเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าของใหม่ก็จริง ถ้ามันหลวมให้ก็ให้เราทำการแก้ไขแบบนี้นะครับ ให้เราตัดครึ่งเลยนะครับ ตัดออกมาครึ่งนึง เหลือไว้แค่ด้านเดียวพอนะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ อีกกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือน็อตเนี่ยเราต้องเลือกน็อตที่มีคุณภาพนะครับน็อตหัวดำน็อตเกรดดีนะครับ ถ้าเกิดว่าน็อตที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ยเวลาที่เราขันเข้าไปแน่นๆเนี่ยน็อตขาดนะครับ น็อตพวกนี้มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เราต้องเลือกน็อตที่มันแข็งแรงนะครับ ขันแล้วมันจะไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ กรณีแบบนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อของใหม่มานะครับ ถ้าเราซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือแกนตัวนี้มันรูดนะครับ ถ้าเกิดว่าฟันเฟืองตัวนี้มันรูดนะครับ เวลาที่เราซื้อของใหม่มา มันก็ยังหลวมใส่แล้วมันก็หลวมเหมือนกันนะครับ ให้เราใช้วิธีนี้ นะครับ ก็คือผ่าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราผ่าแบบนี้เราจะสามารถขันแน่นๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ ก่อนจะใส่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมให้เราบีบนะครับ ตอกบีบตรงนี้ให้รูมันเล็กลงนิดนึงนะครับ ถ้าเราเกิดว่าเรามี แท่งเหล็กเราสามารถตอกกับแท่งเหล็กแบบนี้ได้เลยครับ ครับ ตอกเข้าไปให้มันบีบเข้าไปนิดนึงนะครับ บีบเข้าไปนิดนึง มันจะได้ใส่ มันจะได้ฟิตนะครับ ถ้าเราไม่ตอกให้มันบีบเนี่ยมันจะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ ครับพอเข้าไปแล้วมันก็จะหลวมนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตบีบเข้าไปนะครับ ที่เราต้องผ่าก็เพราะว่าเวลาที่เราใส่น็อตเนี่ย ถ้า ถ้าเราไม่ได้ทำการผ่าเนี่ยมันจะบีบไม่เข้านะครับมันจะติดนะครับ มันจะติดรอยเชื่อม ของผมนี่ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมจะตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับเหลือไว้แค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับ แบบนี้มันจะอยู่แน่นอนนะครับเวลาที่เราขันน็อตมันจะบีบแน่นนะครับ ถ้าน็อตที่มันไม่มีคุณภาพเวลาที่เราขันแน่นๆเนี่ยน็อตจะขาดได้นะครับเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขันให้มันแน่นนะครับ ถ้าถ้าตึงเกินไปมันจะขาดได้นะครับ นี่เลยนะครับเข้าเกียร์ได้สบายเลยนะครับ กรณีที่ แกนตัวในมันไม่ดีแล้วนะครับมันรูดหรือว่าฟันเฟืองมันไม่ดีนะครับเวลาที่เราซื้อของใหม่มานะครับ ซื้อของใหม่มามันก็หลวมอยู่ดีนะครับให้เราใช้วิธีนี้นะครับตัดครึ่งหนึ่งเลยนะครับตัดออกไปครึ่งหนึ่งเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปนะครับน็อตมันจะบีบทำให้ มันแน่นขึ้นนะครับถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะบีบเข้าไม่แน่นนะครับ เพื่อนๆเอาวิธีนี้ใช้นะครับมันจะใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ แต่ว่าพยายาม อย่าให้แน่นมากเดี๋ยวน็อตขาดได้นะครับ เอาละ โอเคใช้ต่อได้นะครับ